ต่อมาก็ทรงใคร่ครวญธรรมเทศนา อันเป็นที่สบายแก่พวกจริตเหล่านั้น ทรงกำหนดเทศนาว่า พวกเทวดาราคะจิต เราจักแสดงสัมมาปริพพาชนีสูตร วงเล็บ สูตรว่าด้วยเรื่องที่พึงเว้นโดยชอบ วงเล็บปิด จักแสดงกลหวิวาทสูตร วงเล็บ สูตรเกี่ยวกับเรื่องทะเลาะวิวาท วงเล็บปิด แก่พวกโทสะจริต จักแสดงมหาพยุหสูตร วงเล็บ สูตรว่าด้วยพวกใหญ่ วงเล็บปิด แก่พวกโมหะจริต จักแสดงจุลพยุหสูตร วงเล็บ สูตรว่าด้วยพวกน้อย วงเล็บปิด แก่พวกวิตกจริต จักแสดงตุวัตกะปฏิปทา วงเล็บ ข้อปฏิบัติของนกคุ่ม วงเล็บปิด แก่พวกศรัทธาจริต จักแสดงปุราเพทสูตร วงเล็บ สูตรว่าด้วยเรื่องแตกในอนาคต วงเล็บปิด แก่พวกพุทธิจริต ก็จะทรงใส่พระทัยถึงบริษัทนั้นอีกว่า บริษัทพึงรู้ด้วยอัธยาศัยของตน ด้วยอัธยาศัยของคนอื่น ด้วยการเกิดเรื่องขึ้น หรือด้วยอำนาจการถามหนอแล แต่นั้นก็ทรงทราบว่า บริษัทพึงรู้ด้วยอำนาจการถาม แล้วทรงพระดำริว่า จะมีใครหรือไม่หนอ ที่เป็นผู้ถือเอาอัธยาศัยของพวกทวยเทพแล้ว สามารถถามปัญหาด้วยอำนาจจริตได้ ได้ทรงเห็นว่า ในพวกภิกษุทั้ง500รูปนั้น แม้รูปเดียวก็จะไม่สามารถ จากนั้นทรงรวมเอาพระสาวกผู้ใหญ่80รูป และพระสาวกชั้นเลิศ2รูป ก็ทรงเห็นว่า ถึงท่านเหล่านั้นก็จะไม่อาจ แล้วทรงพระรำพึงว่า ถ้าพึงมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้าจะสามารถหรือไม่หนอ ทรงทราบว่า ถึงพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็จะไม่สามารถ ทรงรวมว่า ในบรรดาท้าวสักกะ และท้าววสุยามะเป็นต้น ใครๆจะพึงอาจ แม้ถ้าในท่านแม้เหล่านั้น ผู้ไรๆจะพึงอาจให้ถามพระองค์ แล้วจะพึงตอบเสียเอง แต่แม้ในท่านเหล่านั้น ใครๆก็ไม่อาจ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ทรงมีพระดำริอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าอย่างเราเท่านั้นจึงจะพึงอาจ และก็มีพระพุทธเจ้าองค์อื่นในที่ใดบ้างไหม แล้วก็ทรงแผ่พระญาณอันไม่มีที่สิ้นสุดไปในโลกธาตุอันไม่มีที่สิ้นสุด ทรงตรวจดู ก็ไม่ได้ทรงเห็นพระพุทธเจ้าองค์อื่น ข้อที่ไม่ทรงเห็นผู้ใดเสมอพระองค์ในบัดนี้นั้น ไม่น่าอัศจรรย์เลย แม้ในวันประสูติ เมื่อไม่ทรงเห็นใครเสมอพระองค์ตามนัยยะที่กล่าวไว้ในอรรถกถาพรหมชาลสูตร พระองค์ก็ได้เปล่งสีหนาทที่ไม่มีใครจะพึงปฏิวัติได้ว่า เราเป็นยอดของโลก ดังนี้ เมื่อไม่ทรงเห็นคนอื่นเท่าพระองค์อย่างนี้แล้ว ก็ทรงคิดว่า ถ้าเราพึงถามแล้วตอบเองเสียเลย แม้เมื่อเป็นอย่างนี้ เทวดาเหล่านี้ก็ไม่อาจแทงตลอดได้ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าองค์อื่นนั่นแหลทรงถามและเราตอบ จึงจะเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์ และพวกเทวดาก็จะสามารถแทงตลอดได้ด้วยฉะนั้น เราจะสร้างพระพุทธนิรมิต แล้วทรงเข้าฌานที่มีอภิญญาเป็นบาท ครั้นทรงออกแล้ว ก็ทรงบริกรรมด้วยกามาวจรจิตทั้งหลายว่า ขอให้การถือบาตรและจีวร การเหลียวหน้าและเหลียวหลัง และการคูเข้าและเหยียดออกจงเหมือนเราทีเดียว แล้วก็ทรงอธิษฐานด้วยรูปาวจรจิต เหมือนทำลายดวงจันทร์ที่กำลังลอยเด่นจากวงในโดยรอบเขายุคนธรทางทิศตะวันออก ให้ออกไปอยู่ฉะนั้น ครั้นหมู่เทพได้เห็นพุทธนิรมิตนั้น ก็พูดว่า ท่าน พระจันทร์ดวงอื่นขึ้นไปแล้วหรือหนอแล เมื่อพระพุทธที่ทรงนิรมิตละดวงจันทร์แล้วเข้ามาใกล้ ก็พูดว่า ไม่ใช่พระจันทร์ แต่เป็นพระอาทิตย์ขึ้นต่างหาก เมื่อยิ่งใกล้เข้ามาอีก ก็พูดว่า ไม่ใช่พระอาทิตย์ แต่นั่นเป็นวิมานเทวดา เมื่อยิ่งใกล้เข้ามาอีก ก็พูดว่า ไม่ใช่วิมานเทวดา แต่นั่นเป็นเทพบุตร เมื่อยิ่งใกล้เข้ามาอีก ก็พูดว่า ไม่ใช่เทพบุตร แต่นั่นเป็นมหาพรหม เมื่อยิ่งใกล้เข้ามาอีก ก็พูดว่าไม่ใช่เป็นมหาพรหม แต่เป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเสด็จมา ดังนี้ ในที่นั้นพวกเทวดาปุถุชนก็พากันคิดว่า พระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ประชุมเทวดาก็ใหญ่ขนาดนี้แล้ว สองพระองค์จะใหญ่ขนาดไหน ส่วนเทวดาอริยะ ก็พากันคิดว่า ในโลกธาตุเดียว ไม่มีพระพุทธเจ้าสองพระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเนรมิตพระพุทธเจ้าองค์อื่นขึ้นมาอีกพระองค์หนึ่ง ที่เหมือนกับพระองค์เป็นแน่ ขณะที่หมู่เทพกำลังเห็นพระพุทธนิรมิตนั่นเอง พระพุทธนิรมิต ก็เสด็จมาถึง ไม่ทรงไหว้พระทศพลเลย ทำให้เท่าๆกันในที่เฉพาะพระพักตร์ แล้วก็ประทับนั่ง บนพระที่นั่งที่เนรมิตไว้ มหาปุริสลักษณะ32ประการ แม้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ของพระพุทธนิรมิต ก็มี32ประการเหมือนกัน พระรัศมีหกสี ออกไปจากพระสรีระแม้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ของพระพุทธนิรมิตก็เหมือนกัน พระรัศมีจากพระสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทบพระกายของพระพุทธนิรมิต พระรัศมีจากพระสรีระของพระพุทธนิรมิต ก็กระทบพระกายพระผู้มีพระภาคเจ้า รัศมีเหล่านั้น พุ่งจากพระสรีระของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ ไปจรดชั้นนอกนิทพรหม กลับจากนั้น ก็ลงในที่สุดของทุกเสียงของเหล่าเทพ แล้วตั้งอยู่ที่ขอบปากจักรวาล ห้องจักรวาลทั้งสิ้นรุ่งเรืองดังเรือนพระเจดีย์ ที่มีไม้จันทันโค้ง ที่แล้วไปด้วยเงินรึงรัดไว้แล้วฉะนั้น เทวดาในหมื่นจักรวาล รวมเป็นกลุ่มในจักรวาลเดียว เข้าไปตั้งอยู่ระหว่างห้องรัศมีของพระพุทธเจ้าทั้งสองพระองค์ เมื่อพระพุทธเนรมิต กำลังประทับนั่งอยู่นั่นแล ชมเชยการละกิเลสที่โพธิบัลลังก์ของพระทศพล จึงตรัสคาถาว่า เราขอถามท่านมุนีผู้มีปัญญามาก ผู้ข้ามแล้ว ถึงฝั่งแล้ว เย็นสนิท มีพระองค์ตั้งมั่น ออกจากเรือนแล้วบรรเทากามทั้งหลาย ภิกษุนั้น พึงท่องเที่ยวไปในโลกโดยชอบอย่างไร พระศาสดา ครั้นทรงคิดว่า เราจะกล่าวถึงชื่อและโคตรของผู้ที่มาแล้วมาแล้ว เพื่อให้พวกเทวดาเกิดความเป็นผู้มีจิตพร้อมก่อน จึงตรัสคำเป็นต้นว่า ภิกษุทั้งหลายเราจะบอก ดังนี้ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า เราจะทำสโลก คือถ้อยคำที่ประพันธ์เป็นฉันท์ คือจะให้หมู่คำที่นิยมแล้วด้วยบทอักษรเป็นไป บทว่า กุมมเทวดาในที่ใดก็อาศัยที่นั้น ความว่า พวกเทวาที่อยู่ตามพื้นดินในที่ใดๆ อาศัยที่นั้นๆแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสบอกชั้นวรรณะแก่ภิกษุเหล่านั้น ด้วยบทเป็นต้นว่า พวกที่อาศัยซอกเขา อธิบายว่า ภิกษุเหล่าใดอาศัยท้องภูเขา บทว่า ส่งตนไปแล้ว คือมีตนที่ส่งไปแล้ว บทว่าตั้งมั่น คือไม่ฟุ้งซ่าน บทว่ามาก คือชนมาก บทว่าเหมือนสีหะซ่อนเร้น คือเข้าถึงความเป็นผู้มีจิตเป็นหนึ่ง เหมือนสีหะหลบซ่อน บทว่า ครอบงำความพองขน คือครอบงำขนพองแล้วตั้งอยู่ มีคำอธิบายว่าไม่มีความกลัว บทว่า มีใจผุดผ่อง หมดจด คือเป็นผู้มีจิตขาวผ่องหมดจด บทว่า ผ่องใสไม่ขุ่น คือผ่องแผ้วไม่ขุ่นมัว บทว่า ทรงทราบภิกษุเกิน500รูป คือทรงรู้จักภิกษุเกิน500รูป รวมทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย บทว่า ที่ป่าใกล้กรุงกบิลพัส คือที่ชัดป่าซึ่งเกิดใกล้กรุงกบิลพัส บทว่า แต่นั้นพระศาสดาจึงตรัสเรียก คือตรัสเรียกในครั้งนั้น บทว่า หมู่สาวกผู้ยินดีในศาสนา ชื่อว่าสาวก เพราะเกิดในที่สุดการฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ ชื่อว่าผู้ยินดีในศาสนา เพราะยินดีในศาสนาคือสิกขาสาม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทำคำทั้งหมดนี้ให้เหมือนคนอื่นกล่าว ตรัสด้วยพระดำรัสว่า เราจะทำสโลก บทว่า หมู่เทพมุ่งหน้ามากันแล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงรู้จักหมู่เทพเหล่านั้นไว้ ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเพื่อประโยชน์แก่อภินิหารแห่งทิพยจักษุญาณของภิกษุเหล่านั้นว่า พวกเธอจงรู้จักพวกเทพเหล่านั้นด้วยทิพยจักษุ ดังนี้ บทว่า ก็ภิกษุเหล่านั้น ฟังพระพุทธศาสตร์แล้ว ก็ได้กระทำความเพียร ความว่า ก็แล ภิกษุเหล่านั้น ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นแล้ว ทันใดนั้นเอง ก็ได้กระทำความเพียรเพื่อประโยชน์แก่ทิพยจักษุนั้น ญาณก็ได้ปรากฏแก่ท่านเหล่านั้น ผู้พอได้ลงมือกระทำความเพียรนั่นเองอย่างนั้น เป็นอย่างไร คือทิพยจักษุญาณอันเป็นเครื่องเห็นพวกอมนุษย์เกิดขึ้นแล้ว ทิพยจักษุญาณนั้น ไม่ใช่ว่าพวกท่านเหล่านั้นกระทำบริกรรม แล้วให้เกิดขึ้นในขณะนั้น แต่ทิพยจักษุญาณนั้นสำเร็จด้วยมรรคทีเดียว ก็แล เหตุเพียงอภินิหารแห่งทิพยจักษุญาณเพื่อเห็นอมนุษย์เหล่านั้นเท่านั้น ได้กระทำแล้ว ถึงพระศาสดาก็ทรงหมายเอาข้อนี้เองว่า พวกเธอมีญาณ ถ้าเช่นนั้น พวกเธอจงน้อมญาณไปรู้ แล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงรู้จักหมู่เทพเหล่านั้น บทว่า เหล่าภิกษุบางพวกได้เห็นร้อย ความว่าในภิกษุเหล่านั้น ภิกษุบางพวกได้เห็นพวกอมนุษย์100 บทว่า 1,000 และ 7 ความว่า บางพวกเห็นอมนุษย์ 1,000 บางพวกเห็นอมนุษย์ 70,000 บทว่า บางพวก 100,000 คือบางพวกเห็นอมนุษย์ 100,000 บทว่า บางพวกได้เห็นไม่มีที่สุด ความว่าได้เห็นอย่างใหญ่ อธิบายว่า ได้เห็นอมนุษย์ แม้จะกำหนดด้วยสามารถร้อยและด้วยสามารถพันก็ไม่ได้ เพราะเหตุไร เพราะอมนุษย์ได้แผ่ไปทั่วทิศ คือได้เต็มที่ทีเดียว บทว่า และรู้ยิ่งสิ่งทั้งหมดนั้น คือในภิกษุเหล่านั้น สิ่งใดที่แต่ละรูปได้เห็น ก็รู้สิ่งทั้งหมดนั้นด้วย บทว่า ผู้ทรงมีจักษุทรงใคร่ครวญแล้ว คือพระศาสดาผู้ทรงมีจักษุด้วยจักษุห้าอย่าง ทรงใคร่ครวญโดยประจักษ์ เหมือนผู้ใคร่ครวญดูลายมือฉะนั้น จึงตรัสพระคาถาที่กล่าวมาเมื่อก่อนว่า แต่นั้นจึงตรัสเรียก เพื่อทรงต้องการระบุถึงชื่อและโคตร ในบทนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างนี้ว่า พวกเธอจงรู้จัก คือจงดู ได้แก่ จงมองดูพวกอมนุษย์ที่เราจะระบุแก่พวกเธอ บทว่า ด้วยถ้อยคำทั้งหลาย คือด้วยคำพูดทั้งหลาย บทว่าโดยลำดับ คือตามลำดับ บทว่า ยักษ์ทั้งหลาย 7,000 เป็นพวกเทพอยู่ตามแผ่นดิน อาศัยกรุงกบิลพัส คือพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า หมู่ยักษ์ คือพวกเทพอยู่ตามแผ่นดิน อาศัยกรุงกบิลพัส เกิดในกรุงกบิลพัสนั้นก่อน บทว่ามีฤทธิ์ คือประกอบด้วยฤทธิ์ทิพย์ บทว่ามีความรุ่งเรือง คือถึงพร้อมด้วยอานุภาพ บทว่ามีวรรณะ คือสมบูรณ์ด้วยผิวพรรณของร่างกาย บทว่ามียศ คือสมบูรณ์ด้วยบริวาร บทว่า ยินดีมุ่งหน้ามา คือมีจิตยินดีมา บทว่า สู่ป่าเป็นที่ประชุมของภิกษุทั้งหลาย คือมาเพื่อต้องการดูป่าใหญ่นี้ คือสำนักของพวกภิกษุนี้ ได้แก่เพื่อต้องการดูภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง พวก เรียกว่าประชุม อธิบายว่า มาเพื่อชมพวกภิกษุดังนี้ก็ได้ บทว่า พวกยักษ์ ชาวเขาเหมวัต 6,000 มีผิวพรรณต่างๆกัน คือพวกยักษ์ที่เกิดที่ภูเขาเหมวัต 6,000 พวกยักษ์แม้นั้นทั้งหมดนั้น มีสีต่างๆกัน ด้วยอำนาจสีเขียวเป็นต้น บทว่า พวกยักษ์ชาวเขาสตาคีรี 3,000 คือพวกยักษ์ที่เกิดภูเขาสาคาคีรี 3,000 บทว่า ยักษ์เหล่านี้ 16,000 ด้วยประการฉะนี้ คือยักษ์แม้ทั้งหมดนี้ รวมกันเป็น 16,000 บทว่า ชาวเขาวิศวามิตร 500 คือพวกยักษ์ที่เกิดที่ภูเขาวิศวามิตร 500 บทว่า กุมพีชาวเมืองราชคฤห์ คือยักษ์ชื่อกุมพี เกิดในกรุงราชคฤห์ บทว่า เขาไพบูลย์เป็นที่อยู่ของยักษ์นั้น อธิบายว่าภูเขาไพบูลย์ วงเล็บ เวปุลละ วงเล็บปิด เป็นนิเวศ คือที่อยู่ของยักษ์นั้น บทว่า ยักษ์มากกว่าแสนเข้าเฝ้ายักษ์ชื่อกุมภีนั้น คือยักษ์เกินแสนเข้าเฝ้ายักษ์ชื่อกุมภีนั้น บทว่า ยักษ์ชื่อกุมภีชาวเมืองราชคฤห์แม้นั้น ก็มาสู่ป่าเป็นที่ประชุมภิกษุทั้งหลาย คือแม้ยักษ์ชื่อกุมภีนั้นพร้อมกับบริวารก็มาสู่ป่านี้ เพื่อชมการประชุมของภิกษุทั้งหลาย บทว่า ก็ท้าวทัตรัตทรงปกครองทิศตะวันออก คือทรงปกครองทางทิศประจีน บทว่า ทรงเป็นอธิบดีของพวกคนธรรพ์ คือทรงเป็นหัวหน้าของพวกคนธรรพ์ วงเล็บ คนธรรพ์นักดนตรี วงเล็บปิด คนธรรพ์ทั้งหมดนั้นเป็นไปในอำนาจของท้าวทัตรัตนั้น บทว่า ท้าวเธอทรงเป็นมหาราช ทรงมียศ คือมหาราชพระองค์นั้นทรงมีบริวารมาก บทว่า แม้พวกบุตรของท้าวเธอก็มาก มีนามว่าอินทรีย์มีกำลังมาก คือพวกลูกๆของท้าวทัตรัตนั้นมีมาก มีกำลังมาก เธอทั้งหลายทรงเชื่อท้าวสักกะ ผู้เป็นราชาของเทวดา บทว่า ท้าววิรุณ ทรงปกครองทิศนั้น คือทิศนั้น ท้าววิรุณหกทรงอนุศาสน์ บทว่า แม้พวกลูกๆของท้าวเธอ คือลูกๆ แม้ของท้าวเธอก็เช่นนั้นเหมือนกัน ก็ในบาลีท่านเขียนว่า มหพลา มีกำลังมาก ในวาระทั้งหมดในอรรถกถาปาฐะเป็น มหาภัพลา มีกำลังมาก ส่วนคาถา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสด้วยอำนาจรวมเอาหมดอย่างนี้ว่า ท้าวทัตรัตทรงปกครองทิศตะวันออก ทางทิศใต้ ท้าววิรุณหก ทางทิศตะวันตก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกูเวนทรงปกครองทิศเหนือ มหาราชทั้งสี่พระองค์นั้น ทรงยังทิศทั้งสี่โดยรอบให้รุ่งเรือง ประทับอยู่ที่ป่าใกล้กรุงกบิลพัส